เอ้า เพิ่นคือข้ามมาอยู่แล้วพี่น้องตกลงข้ามได้บ่มื้อนี้นะ
เป็นมื้ออื่นเปิดด่านนะ
มื้ออื่นเปิดด่าน อันนี้ข้ามมากรณีพิเศษทีนี้นะ
บ่เปิดแต่ว่าข้ามไปข้ามมาได้ปีนเอา
เออปีนเอาติอืมก็สิใช้ความสัมพันธ์พิเศษซะนิด <laughs> แสดงว่าคนก็สิมีพี่มีน้องอยู่ที่นะเนาะ อืมทางไปยามพี่ยามน้องเนาะ อืม เอออันนี้ค่ายยังครับนี่นะน้ำเข้ามาทีนี้นะ <laughs> น้ำเข้ามา เอออันนี้แช่เย็นทีนี้แม่ อืมกวัดเท่าได้นะแม่ สามกวัดร้อยอืมสามกวัดร้อยพี่น้อง โอ้ยม่วนซืนกัน เออปกติบ่เปิดพนาวานะ กะสิแม่นผู้เพิ่นข้ามมาได้ก็สิเป็นพี่เป็นน้องกันชะนี้บ่ <laughs> อันนี้อันนี้กันสามกวัดร้อยคือกันที่นี่แม่ สามกวัดร้อยจ้ะสามโอ้ยบ่เอาดอกยันเบียร์ <laughs> ยันยันขับรถมาได้ <laughs> สิบสิไปตอนหน้าแฮวอยู่ครับผมมาแต่บ้านได้ไหนครับปะ
อยู่นาคานี่
อยู่นาคานี่ติเออปกติมันข้ามไปข้ามมาได้ติ
ได้ค่ะ
อืม อืมครับผมเออเพิ่นบอกว่าสบายดี เออพี่น้องทางสปปลาวพ่อพี่น้อง ปกติก็ข้ามไปข้ามมาได้อยู่ว่าซั่นข้ามมาหาแพทย์หาหมอนะแต่เปิดอีหลีในวัน วันอังคารกับวันพฤหัสที่เปิดนะ มื้ออื่นติโอ้พี่น้องสปปลาวขายดีบ่ขายดีบ่ทางพุทธนะ ม่วนบ่ ม่วนม่วน <laughs> อ้าวอันนี้คือข้ามมาแสดง อันนี้พี่น้องกันที่ยับข้ามไปข้ามมานี่พี่น้องกันเนาะโอ้ครับพี่น้องปั่นกะข้ามไปข้ามมาหากันได้พี่น้อง อื่นมาไม่เปิดเนาะอื่นเปิดเนาะ โอ้ขอบใจขอบใจ <laughs> เออ
สองลังเลย
พี่น้องสปปลาวลาวใกล้ๆเนี่ย ค่ายค่ายเคียงอยู่ทางพ้นตี
โดยสบายดีขายเคียงอยู่เนี่ย
เออแล้วปกติคนไทยนี่ข้ามไปได้ฮอดได้นี่นะ
ซื้อของได้อยู่
ซื้อมอมอเนี่ยตี เมื่อเมื่อวันอังคารกับวันพฤหัสที่เพิ่นกลับไปตีเฮ็ดใบบ่ได้ไปทางพุ้นได้เสียเงินบ่
ไปพูดได้เสีย
เออก็ก็เฮ็ดใบเข้าทางพุ้นตี
ไปเฮ็ดใบไทยไปก่อน
อืม เฮ็ดใบไทยแล้วก็เฮ็ดใบพุ้นเนาะ
เจ้า
อืมวันอังคารกับวันพฤหัสเนาะครับไผอยากมาเนาะ
แมน
โอ้ขอบใจขอบใจ พี่น้องทางเมียงลาวพี่น้อง นี่มาด้านหน้าคาพี่น้องมันเปียกมือถือน้อย <laughs> เดี๋ยวเพิ่นจอดรถแถวนี้ก็ได้เดินนี่พี่น้อง จักแม่นอีหยังเพิ่นบุเขาก็เข้าไปจอดนี่แหละบ่ได้เสียเงินก็ละ ดีอยู่นะอันนี้แม่นอีหยังนี่นะมองนั่นนะจอดรถได้แล้วนะ
ตะอันตลาดนัดค่ะ
ตลาดนัดติเข้ามาเขาจอดรถนี้ได้บ่
จ้ะ ค่ะได้ค่ะ
จอดนี้ได้เนาะ
ได้
อืมขอบคุณครับผม
จ้า
รถกว่าจากสาวบาทเนี่ย ขายบ่สาวหนึ่งขายบ่
ได้เลยค่ะ ขาย
มีสาวเดียว
จานเดียวก็ขายค่ะ เจ้าคือมาเที่ยวไก่แฮ
อืม สิไปหนาแฮวพวกนี้นะ
ไปนาแฮวก็
เออมาแต่ทางฮาลีลองทางนี้เบิ่งก่อนนะปะ
โอเค
ก็บ่ยากก่อนเนาะมาทางนี้ก็ได้เนาะ
ค่ะ
โอเคครับผม